เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผม MRHot Gamer นะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า lineเกมเศรษฐีนะครับผมก็ หลังจากที่ รอคอยกันมานานนะครับสับโค้ดนะแล้วก็ด้านแบบว่า patch ที่ใกล้จะอัพเร็วๆนี้นะครับก็หลายคนก็น่าจะเตรียมตัวเตรียมเพชรไว้ทำอีเวนต์ต่างๆกันแล้วเนาะ ก็รวมถึงตัวผมเนี่ยคือแบบว่าช่วงนี้คือดวงซวยนะก็แบบสับเกมนี้แบบว่าไม่ค่อยมีดวงนะก็ค่อนข้างท้อแท้นิดนึงแต่ผมก็ยังสู้ต่อไปนะก็ ยังแบบว่า มั่นคงแน่วแน่ต่อไปสำหรับเกมนี้นะครับก็หลายๆคนก็อาจจะเห็นหน้าปกคลิปผมแล้วเนาะก็วันนี้ครับผมจะมาบอกคลิปไม่ใช่ดิบอกเป็นโค้ดนะผม ก็ตอนนี้นะครับ ผม ก็ เก็บเพชรอยู่นะครับช่วงนี้คือผมโกยเพชรไอช่วงอะไรวะ ช่วงวันพุธก่อนนะแบบว่ามันไม่ออกสักตาเลยผมก็ค่อนข้างแบบว่าท้อแท้นะครับท้อแบบท้อใจกับเกมนี้เหมือนกันนะครับ ก็มีเพชรเท่านี้นะลงลีกเพชรไปเมื่อคืนนะก็ เดี๋ยวเท่านี้นะอ่ะคูปองดีกว่านะผม ก็ กดมาที่คูปองนะครับผมกดตอนอันดับแรกนะกดมาที่ นี่ฮะตั้งค่านะผมแล้วก็เลื่อนมาล่างนะแล้วกดที่คูปองนะสำหรับ Android เท่านั้นนะครับแล้วกดมาที่ Line X สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับโค้ดมีชื่อว่า โค้ดนะครับมีชื่อว่า แป๊บหนึ่งนะผมลืมนะครับ LGR นะผมLGR พิมพ์มาก่อนนะ LGR นะผมแล้วก็ VS นะครับผม แล้วก็ Double K นะครับแล้วก็ตามด้วย ตามด้วยอะไรวะ <laughs> เพิ่งนะตามด้วยศูนย์นะผม Z double O นะก็ ย่อมาจากLine Get List นะครับversus เขาเขียวศูนย์นะผมก็ย่อมาจากLineเกมเศรษฐีของเรานะได้ VS นะกับสวนสัตว์เขาเขียวนะครับผมก็ได้เป็นแบบว่าส่วนหนึ่งนะคือแบบว่าได้เป็นผู้โชคดีนะที่ได้ไป เขาเขียวฟรีนะก็เขาน่าแบบว่าน่าจะแจกมาเป็นบัตรนะคือผมอยากเอาบัตรนั้นนะมาแจกให้หลายๆคนได้ไปเที่ยวกันนะแบบว่าใครอยู่จังหวัดนั้นอะไรแบบนี้แต่เขาแจกเป็นแบบว่าให้ไปยืนยันตัวไปนะผมก็เดี๋ยวผมจะลองพยายามติดต่อแล้วกันนะผมอยากได้เป็นบัตรนะครับแต่ผมจะ โอนค่าส่งหรือว่าอะไรเนี่ยมานะก็คือแบบว่ามาที่ผมนะทีนี้ผมก็จะมาเล่นกิจกรรมในช่องนะครับผมก็เป็นบัตร2ท่านนะครับก็ไปแบบคู่รักกันได้เลยอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> หรือใครอยากมีลูกหรือว่าอะไรก็แบบว่า ต้องแบบว่าเสียค่าเพิ่มนิดนึงนะแต่แบบว่าได้บัตรฟรีไป2ใบอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีนะกันนะครับอ่ะโค้ดตามนี้นะกดเข้าไปเลยนะผม ก็จะได้เป็น100เพชรนะครับ โอเคเราไปดูกันดีกว่านะ อ่ะ ไม่ใช่ดิ อะไรวะ ได้เป็นลูกบาศก์เหรอ เห็นน้องๆบอกว่าได้เป็น100เพชรนะ ก็โค้ดนี้ก็ มีหลายๆช่องออกมาอยู่นะก็เป็นช่อง Intro Channel นะก็ขอบคุณซับข้อมูลต่างๆนะซับช่อง Intro Channel นะครับแล้วก็ โค้ดจากรู้สึกว่าจะนำมาจากคุณมโนรานะผม57หรือเปล่านะที่ผมไปดูมาแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบน้องๆแบบแจ้งผมมาผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็โอเคนะ สำหรับ เกมเศรษฐีเราเนี่ยก็ ตอนนี้นะครับก็ เขาเรียกว่าไงล่ะ มีทางด้านของทางด้านโกยเพชรด้วยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะก็ตอนเนี้ยมีทางด้านของโกยเพชรกับลูกบาศก์นะก็เป็นการแจกค่อนข้างเยอะเป็นการที่แบบว่า เราดองเพชรเลยนะผมเลือกข้างหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวนี้นะผมจะขึ้นภาพให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็เป็นภาพที่ หลายๆคนเห็นแล้วน่าจะประทับใจนะสำหรับผมนี่ประทับใจมากนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมดีๆกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ แจกเพชรค่อนข้างเยอะนะนี่นะครับผมเป็น Diamond League Diamond Go นะครับผมก็สามารถไปดูหน้าเพจได้นะจะเป็นวันที่26นะครับ26เนี่ยจะเป็นทางด้าน วันนี้นะครับก็เป็น2ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของวันที่27แล้วก็28นะจะเป็นช่วงของ2เวลานะเป็นทางด้าน ของ14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะแล้วก็เป็น2ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับผมแล้วก็เป็นวันที่28นะครับน่าจะเป็น เวลาเดียวกันกับวันที่27นะครับก็คือ2ทุ่มถึง4ทุ่มแล้วก็เป็นบ่าย2กับ4โมงเย็นนะครับก็อย่าลืมไป โกยเพชรกันนะสำหรับวันนี้นะครับมีแน่นอนแต่ผมจะเขียนไว้ข้างใต้ล่างคลิปแล้วกันนะกลัวแบบว่าหลายๆคนงงที่ผมพูดแล้วกันนะผมไม่ได้มีภาพขึ้นนะขออภัยแล้วกันนะแต่ผมจะเขียนไว้ด้านใต้ล่างคลิปแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นไงบ้างนะก็หลายๆคนทำเว้นนี้หรือเปล่านะหรือข้ามกันนะสำหรับผมก็แนะนำให้ข้ามนะสำหรับเป็นผู้เล่นใหม่นี่ก็ข้ามต้องข้ามนะเว้นนี้นะรอไปดูอีเวนต์หน้าเนี่ยเป็นอีเวนต์จี้ที่เลหลังกลับมาก็หลายคนชอบจี้ไหนก็สามารถไปทำได้นะสำหรับวันที่29นะครับถามว่าแย่ไหมก็มีแต่จี้ดีๆนะครับก็ไม่แย่เท่าไหร่นะครับแต่ผมจะเก็บเพชรไว้ในการอัปเดตใหญ่เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ทำอีเวนต์อีกทีนะครับก็หลายคนแนะนำมาเสนอมาว่าเรามาไลฟ์ทำอีเวนต์บ้างไหมพี่จัดไปนะเดี๋ยวเราจะ มาดูกันว่าผมจะมีเพชรถึงประมาณ 5-6 พันหรือเปล่านะในการที่แบบว่าอัปเดต patch ใหม่นะ แต่อัปเดต patch ใหม่เนี่ยผมเห็นคร่าวๆน่าจะแจก 4,000 เพชรนะก็ รอดูแล้วกันนะว่ากิจกรรมจะเยอะแค่ไหนเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนะถ้ามีโค้ดอะไรต่างๆเนี่ยผมจะนำมาแจ้งเพิ่มเติมนะครับก็โอเคไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ก็เป็นไงบ้างสำหรับลุคใหม่ ในการทำคลิปของผมนะครับผมก็ทำคลิปแบบว่า ไลฟ์สไตล์แบบเดิมนะ จริงๆผมเป็นแบบว่าคนเฮฮานะก็มาทำแบบว่าลุคเรียบร้อยมันก็อาจจะดูน่าเบื่อนะเราก็ใส่อารมณ์กับคลิปต่างๆที่แบบว่าส่วนเป็นแบบว่ายังไงล่ะเป็นตัวเองมากขึ้นดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็ไปเลยครับโชคดีทุกคนนะผม บ๊ายบาย